ก็ต้องซ้ำไว้นะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เราก็สู่ koonnotchtv นะครับ อืม อย่างแรกก็เหลียวลองมองมัน อืม นะครับ เซิร์ฟนี้ก็เหมือนแบบเป็นเซิร์ฟ แบบควักของมาได้ครับ ครับผมก็จะ Classic Thailand นะครับ โอ้โห ตู้มเลย ตบตบตบ ตบตบตบ พยูนกระตือน กระตุกจักครับ นะครับไว้เลย ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วมาครับคลาสสิกเนี่ย อืมมันให้แค่ของมาใหม่ โอ้โห ฆ่าตัวตายไปก่อนก็ได้ โหนึกว่าไม่ให้ นะครับ อุ๊ย ซื้อยศอะไร ครับมานี้ครั้งนี้อืมซื้อยศ อืม เพิ่งรู้เลยว่าเซิร์ฟนี้ซูมได้ด้วย แม่ ร้านสักขี ร้านสักขีอาวุธแฟชั่น ลงไป อืมลงลงไปแน่ครับ อืม ลงไปตรงนี้เป็นที่ขายนะนะ อืม นึกว่าฮีโร่ อ๋อผมรู้ละ ว้าไปที่ไหน ว้าไปไปตรงไหนณ จุดจุดเงี้ยวนะครับเงี้ยว นะครับโอ้โห เยี่ยมแล้วกูจะลงไง มึงเยี่ยมแล้วกูจะลงไงสักมัน เอื้อฝากลูกเมียข้าด้วย อ่าน่ะอ่าเนี่ยเนี่ย เดี๋ยว เปิดไม่มี ไม่มีอะไรเลย ไปหาของครับไปหาของ เหี้ย โอ้มันเป็นหมู่บ้านเลยนะ มีอะไรอ่ะ อ๋อบล็อกแบบ โอ้ กูมาปักมือฮะ นี่เป็นทรายแข็งฮะ โอ้โห เห็นไม่เห็นไม่ได้ครับ กูไม่คาบครับ เอาเราจุดเด็กกูไม่คาบแล้ว เออเอากล่องมาด้วยดีกว่า เอามา เวลาตีว่าวทีไรแม่งปุ๊บปุ๊บ อืม อืม เอาไปให้หมดครับ มีอะไรเอาไปครับ ถ้าเอาไปได้ ไม่ชอบเสียงของนี่เลย ปุ๊บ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 วับพ่อง เอือ ปั๊บ ปั๊บ ง่ายๆกุยกุยกรุย เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ ฮึบ โอ้โหเกือบตกไอ้สัตว์ไม่งี้ เมาเยอะ ไปตบตบอืมตบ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 ไม่กูไม่ตกหรอก ยิง เออ โอ้โห ไอ้ยะ จุดนี้นะครับ ดิ โอ้โหแม่งโปรเทคไว้แน่นอน แล้วไอ้นี่ล่ะ ตัดได้ไม่ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ อือหือ ทอด เยี่ยม นะครับศึกโดของ โดมา ปักไป ดูกันทางไปทางไหน อืมอันนี้เลย นะครับ เว้ยผม ไหนวะ อืม ระวังเสร็จ สว่างพอได้แล้วนะมุม อ่ะมาก็มามาดูทอดแบบ อืม อืม เยี่ยม เฮ้ย โดคิงโดคิง อุ้ยสัตว์โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้สัตว์ โอ้โหเปิดไม่ได้แปลว่ามีของไอ้สัตว์ โปรเทคมัน คิดได้ เอาของไม่ได้ไง ไม่ได้ไง เอาได้มีเสียดาย สัตว์กูก็เอาวะ โจรกูแม่งเทพแล้วเอาหมด คนอะไรได้กูเอาหมดบอกแล้ว ไม่ต้องห่วง อืม ทำเพื่อ งอการสื่อสารอะไรกู อืมเอาไปเป็นที่ลอยน้ำอืม แค่เนี้ยโอ้โห หาดังแดกง่ายไหมสัตว์ เอาแล้วปะวะ ไม่ได้กูว่าแล้วไอ้สัตว์โปรเทคมึงจะไปทุบโปรเทคไง ไอ้เหี้ยของคลาสสิกทำเอาได้ เล่นได้ ทำเงี้ย ทำเงี้ย <laughs> ทำทำขามัน กระทืบแม่ง กระทืบกระทืบ กระทืบกระทืบ กระทืบ อืม ย่ำย่ำย่ำยีย่ำยี ย่ำยีย่ำยี ย่ำยี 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 ใครอ่ะ ใครล่ะ อะ แบบเดียว เล่น เล่นมาครับคลาสเล่นมาครับคลาสสิกไทยแลนด์มาล่ะ เป็นแบบเซิร์ฟเวอร์แบบให้โหลดเลยมาครับคลาสสิกไทยแลนด์ อืม แป๊บนึง อ๋อเอ้ยมีลายด้วยเหรอโอ้พ่อทันสมัยเหรอ ใช่ป่ะ Minecraft ครับ ก็ลอง